ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจอแต่แผลเต็มไปหมดเลย จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า แม่พูดให้ฟังว่าซ้อนท้ายเขา สอน เป็นคนสอน
แล้วก็คือ ตื่นมาอีกทีก็อยู่โรงพยาบาล
ใช่
ก็แขนหักค่ะ เลือดออกในสมองแล้วก็ขาหัก ค่ะ นานค่ะ อยู่โรงพยาบาล2 เดือน ค่ะ ก็คิดว่า ไม่ได้ลูกเรากลับคืนค่ะ
เขาเป็นหนักมาก
หนักมากค่ะ
แล้วอาการเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อาการตอนนี้ก็ไม่ 100% ค่ะ ก็50-50เขาได้คืนมาแบบความจำก็ หาย แขนขาก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ ลำบากค่ะ เพราะว่า ยังไงล่ะ เราก็หาเช้ากินค่ำเนาะ ค่ะ
ใครเป็นคนดูแล เขาบ้างอะคะวันที่เขาไม่สบายคุณแม่คนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามี
แม่แล้วก็มีพี่สะใภ้เขา ที่ดูแลค่ะ เฝ้า2 เดือนน่ะ เขาอยู่ตลอดเลยค่ะ ดูแล น้อง ค่ะ ก็ ถ้าไม่ได้เจอทนายอาร์ม ก็ เราก็ไม่มีหวังอะไรเลย ก็ทาง ประกันทางอะไรเขาก็ไม่เคยติดต่อมา เขาบอกว่าจะรอให้สรุปคดี ถ้าไม่เจอทนายอาร์ม เราก็ไม่ได้ค่า สินไหมทดแทน ดีใจค่ะที่ ทนายเข้ามาช่วย ที่เราก็ไม่มี ความรู้ในเรื่องนี้ ถ้าไม่ได้ทนายอาร์มก็แย่ค่ะ ขอบคุณทนายด้วยนะคะ ที่ช่วยเหลือเรา ที่มีอะไรที่มาทดแทนให้ ความลำบากเรา ถ้า คนที่เจอเคสแบบนี้นะคะ ถ้า เราไม่มีความรู้ เราก็ไม่มีความหวังอะไร คือเรา ไม่มีทางจะ ไม่รู้ว่า จะเริ่มต้นยังไงค่ะ ขอให้ เจอทนาย คนดีๆแบบนี้นะคะ ค่ะ